สวัสดีครับพบกับผม NEKOSHI อีกแล้วกับเกม Scarlet Nexus นะครับ ใน part นี้ part ที่2เนาะเราก็เล่นต่อกันไปถึงไหนวะข้ามสะพานลอยนะฮะข้ามไหนวะเนี่ย <laughs> อ๋อไม่ให้เราเหยียบถนนเนาะไปเอาอย่าติดดีจีจีฮะติดติอ๋อต้องไป save ก่อนไหมเนี่ย <coughs> ไม่ save หรอกไปเลย ใครก็ save กันเหมือนกับว่าเราจะวิ่งผิดด้านปะอยากดู map จังอะไม่เป็นไรครับวิ่งไปข้างหน้าก็พอ จะให้กลับโรงเรียนแหละทางนี้ก็ได้เนาะสำหรับใน part ที่แล้วนะฮะก็เรื่องราวแล้วก็จะเป็นอ่านเรื่องราวเยอะไปนิดนึงเนาะเป็นเงียบๆหน่อยนึงแต่มันเป็นเกมเรื่องราวนะ
あ、もう一組の訓練生たちが到着した模様です。
ดูสิ มีนักเรียนมาแล้ว
おそらくユイとスメラギ訓練生と
คุณคงจะเป็นยุยโตะสมิรากิใช่ไหม
ナギ・カーマン訓練生でしょう。
แล้วก็นากิคามัน
正式配属前に怪異との戦いに出られたそうですね。
ดูเหมือนว่าพวกนายจะได้สู้กับพวกสัตว์ประหลาดเหรอพวกไคจินใช่ไหม
初めての戦闘はいかがでした？
เป็นยังไงบ้างครับ
え？
การสู้ครั้งแรกของพวกเธอ
怖くはなかったですか？ああ、いや。
なるほど、平常心で戦えたということですね。
ฉันแค่ทำตามที่ฉันฝึกมาแล้วแหละ ถึงพวกคุณจะเป็นแค่นักเรียนอยู่แต่ว่าพวกคุณนี่ช่าง
素晴らしい。
そうですか？
ทำหน้าที่ได้เป็น OSF ที่ดีมากเลย
ユイとスメラギ訓練生、お父様のスメラギ評議会議長には
คุณจะบอกกับพ่อของคุณว่ายังไงหรอ
今回の
ไม่บอกฮะ
取材を受けないように命令されていますので、失礼します。
อ๋อผมถูกสั่งว่าไม่ให้ตอบคำถามนะครับ
ナギ、行こう。
ไปเถอะนากิ ไป <laughs> ห้ามตอบนะ พวกเราเป็นแค่นักเรียนนะฮะ โอ้เลื่อนได้ด้วยเหรอ เพิ่งรู้ปะโถโอ้ย อย่าทำอะไรผมเลย โอ้โห เราหลอกกันจังเลย
訓練生がいい気なものだな。
นายนี่กล้าดียังไงเนี่ย เป็นแค่นักเรียนแท้ๆ
はいはい、
เดี๋ยวนะ
喧嘩はしないの。
อย่าทะเลาะกันสิ ฉันชื่อว่าเคียวกะ
私は第一連隊第八中隊の教会伝よ。
มีหลายชื่อเหลือเกินจำไม่ได้ <laughs> เคียวกะอีเดนนะ เอเดน
ユイとスメラギ訓練生と
แล้วนายก็คือยุยโตะซูเมรากิใช่ไหมแล้วก็นากิคามัน
ナギカーマン訓練生ね。
ใช่ครับ
二人ともカイトスメラギ本部長がお呼びよ。
หัวหน้าไคโตะซูเมรากิอยากจะเจอพวกนายน่ะ
至急
รีบไปสิ
本部長こってり絞ら
เตรียมตัวโดนดุได้เลย
あなたたちはいいことをした。でも会話。
ฉันรู้นะว่าพวกนายทำสิ่งที่ถูกต้อง แต่ว่ายังไงพวกนายก็ต้องทำตามกฎของ OSF นั่นเอง Scarlet Nexus ที่ผ่านมาน่าจะเป็นแค่ Prologue นะฮะ คือเริ่มเรื่องนั่นเอง ยิ่งทำให้รู้สึกอยากรู้ว่าในเรื่องของพระเอกจะไปมันจะดำเนินไปถึงขั้นไหนเนาะ เพราะว่าเป็นผมชอบในเรื่องของเกมที่มีเขาเรียกว่าการพัฒนาของตัวละครที่ดี มันจะสนุก และนั่นก็คือ
ようこそ我が瀬戸招待へ。俺は瀬戸鳴神。
เซโตะ ยินดีต้อนรับสู่หน่วยเซโตะ
今日からお前らの隊長だ。
หรือว่ากองร้อยเซโตะเขาเรียกว่าอะไรผมไม่ค่อยเข้าใจ ฉันคือเซโตะนารุคามิ
まずは順番に自己
己紹介してもらおうか。
แต่แรกฉันขอแนะนำตัวก่อนนะ
自分の超能力が何かも教えてくれ。同じ隊の人間がどういう超能力を使うかは
ฉันจะบอกว่าพวกนายมีพลังอะไร พวกนายต้องทำความคุ้นเคยกับพลังข
知っておくべきだからな。ちなみに
องหน่วยนี้เหรอ
俺の超能力は放電だ。
พลังของฉันคือไฟฟ้าสถิต
それじゃあ花火から頼む。
ไม่ใช่ไฟฟ้านะฮะ
了解しました。花火一条です。
ฮานาบิอิชิโจจ้า
超能力は発火。
พลังเป็นไฟครับไพโรไคเนซิส
よろしくお願いします。
ใช้ไฟ
ナギ・カーマンです。
ฉันนากิคาแมนพลังคือ Air Manipulation ครับ
超能力は空気操作。海抜軍になるのが夢でした。
ควบคุมอากาศเหรอ อากาศเหรอ
セプテントリオン、軍7頭の鳴神大尉のもとへ配属されて
รู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาทำงานให้กับ
光栄です。
Septentrion 7 อันทัน
ユイとスメラギです。超能力は念力。
ตามผมคือพลังจิตครับ
海抜軍には
แต่ละคนพลังไม่เหมือนกันสินะ
子供の頃に命を救われました。恩返しができるように
ผมเคยถูกช่วยโดยหน่วยป้องกัน
頑張ります。
おお、
สัตว์ประหลาดนะครับ
有名人のユイトくんか。
ผมก็เลยอยากมาเป็น
昨日の夜からテレビもニュースの配信もユイトのことで持ちきりだぜ。
เหมือนกัน อ๋อ นายนี่มันยูโตะคนดังนี่นะ
スメラギ家のお坊ちゃまが怪異を撃退したってさ。どうよ、怪異と戦った感想は？
カゲロウ。ふざけるのはほどほどにして、
คาเงโร่
お前も自己紹介をしろ。
คาเกโร่ แนะนำตัวนายซะ
はーい、隊長。さて、567機のひよっこたち、俺はカゲロウダン。
ฉันชื่อคาเกโร่ดอนเป็น
遅れてきた天才とは俺様のことだ。
อัจฉริยะไงล่ะ <laughs> พลังอะไรอะ
自称だがな。
隊長ってば厳しいな。そういや、ユイトとナギは志願兵だってな。
นายคือยูโตะนากิใช่ไหมเป็นอาสาสมัครเหรอ
俺はアダルトだから、まあ似たようなもんだ。よろしくな、みんな。
ว่าไง ฉันเป็นผู้ใหญ่นะนี่เหรอ
仲良くやろうぜ。
แต่ว่ามันบอกแล้วนี่ว่ามันมีแต่เด็กไม่ใช่เหรอ
アダルトって？アダルトは大人になってからスカウトされた海抜軍のことだよ。
อ๋อ ก็คือได้ยากินเพื่อหยุดการเจริญเติบโตนี่เองครับคือเขาเป็นผู้ใหญ่เพราะว่าเขาได้เป็น
知らなかったのか？俺たちみたいにスカウトされずに海抜軍に志願した人間と同じで
OSF ในตอนที่เขาแก่แล้วนั่นเอง
落ちこぼれなんだよ。
そういうこと。
แต่คนนี้คือเป็นมาตั้งแต่เด็กก็จะ
ま、ゴミ扱いだが、それなりにやってるぜ。
หยุดเวลาไว้ที่ตั้งแต่เป็นเด็กนั่นเอง
お互い強く生きようや。
入隊の経緯なんて気にするな。結局は他人の評価なんてクソくらえってな。
俺はワタル・フレイザー。
ฉันชื่อวาตารุเฟเซอร์
超能力は精神感応。
ฉันมีพลังอ่านความคิดได้
要はテレパシーだ。
เดี๋ยวนะ จริงเปล่า เท่ยังวะ
つぐみナザール。
ซึกุมินาซะ
超能力は
เคลโวยันส์
投資。
คืออะไรอะ แปลไม่ถูกจริงคำนี้ แป๊บ
とまあ変人ばかりの正体だが、海抜軍なんてみんな大なり小なり変だからな。みんなうまいことやってくれ。さて、
เคลโวยันส์นะครับ คาลานส์คือพลังญาณทิพย์เหรอ
早速だが実地訓練を兼ねた防衛任務だ。
มีตาทิพย์มีไหวพริบเหนือมนุษย์นะฮะ
今作戦はツーマンセルで行う。
<laughs> พลังอะไรวะเนี่ย
俺とナギ、カゲロウとツグミ、花火とユイトでサスをつなげ。全員準備を整えて。
ユイト、久しぶり。
花火、驚いたよ。2年ぶり。
え、ユイトと一条さんって知り合い？
อยากเชื่อเลยว่าเราจะได้อยู่ในกลุ่มเดียวกัน เอ๊ะนายรู้จักกับคุณอิชิโจเหรอ
花火って呼んで。私とユイト幼馴染なの。
เรียกฉันฮานาบิเธอน่ะ
へえ。
ฉันเป็นเพื่อนสมัยเด็กกับยูโตะนะ
でも訓練生の時は一度も会わなかったな。
ฉันไม่เคยเห็นนาย เอ้ยเธอ
あ
<laughs> นายเชีย
あ、私スカウト組なの。
ฉันโดนสเกลมานะ
お、
โดนแมวมองมานะ
そっか。スカウト組と志願兵は訓練施設が違うんだっけ。
ที่ฝึกของคนที่ฝึกสเกลกับคนที่อาสาสมัครมามันต่างกันสินะ
花火ってエリートなんだな。
そんなことないよ。
あ、それじゃもしかして、ナオミ・ランドールって知ってる？
รู้จักนาโอมิแรนดอลเปล่า อินากินี่สนใจสาวอย่างเดียวเลยเว้ย
ランドール姉妹？知ってるよ。あの二人こそ本当のエリートだもん。カサネなんて12歳の時に。
あの子。
え？
あ、うん。
え？レイのか。
บอกว่านายรู้จักคาซาเนะด้วยเหรอ
もしかして花火、ランドール姉妹と。
คาซาเนะโดนสเกลไปตั้งแต่เด็กเลยนะ
まさか。ナオミとはよく話すけど、っていうか、カサネと仲がいい子なんてナオミぐらい。
おお、マジ？
ああ、そういうことか。
ไอ้นากินี่แบบ
おい、そこの3人。
はい。
はい。
นายสามคนหยุดคุยกันได้แล้ว
じゃあな、ユイト。
แล้วเจอกันนะยูโตะ
まさか最初の任務でユイトと組めるなんて。
ทำ quest ด้วยกันเหรอ ทำมีเขาเรียกว่าอะไร
おい、ユイト、
โดนสั่งงานให้ทำกันอยู่กลุ่มเดียวกัน
ちょい待ち。
はい、
เดี๋ยวก่อนสิยูโตะ
何でしょうか。
ว่าไงครับ คุณวัตรุเหรอ
渡るでいいよ。
เรียกฉันว่าวัตรุเฉยๆก็ได้นะ
お前にバイアスのことで伝達だ。なんか手違いで。
バイアス。
bias คืออะไร
海抜軍で開発中の超能力の働きをより高めるための大脳補助システムのことだ。毎年被験者が選ばれて
มันคือโปรแกรมที่เร่งพลังสมองเนี่ย
システム活用時の実践データが収集される。
<laughs> ทำไม
で、ユイトもその被験者ってわけ。
ยิ่งเล่นยิ่งงงอะ
隠さず伝えるけど、まだ開発途上だから効果の出方が不
พลังอะไรวะ อยากให้ผมเป็นหนูทดลองงั้นเหรอ
悪い、怖がらせちまったな。過去のテスト実績から体質だからそんな心配するなよ。
โทษทีนะแต่ว่า อยากจะลองกับเรานั่นเอง
まあとにかく起動してみろよ。
จบเลย เกมนี้มันเก็บเนื้อเรื่องจริง
これで大丈夫で。
システムが脳に作用して
ไม่เห็นมีอะไร ดูประหลาดประหลาดเลยนะ
お前自身の能力の流れをビジョンで可視化してるらしいぜ。
ระบบอันนี้มันจะทำงานอยู่ในสมองของนายนะ ใช้พลังเพื่อสร้างออกมาเป็นภาพนั่นเอง
超能力って結局はイメージの力だからな。常に流れを意識。
ถ้า
それから
สามารถสร้างออกมาเป็นภาพได้คือเรามีความสามารถในทาง
サスの
まだなんとなくですけど
สมองเยอะนั่นเอง
理解できました。
พอจะเข้าใจได้แล้วครับ
いろいろ教えて。
ขอบคุณที่อธิบายนะ
さっき
อ้าวอ่านไม่ทัน
バイアスが原因で脳が暴走状態になっただとか、
แต่ว่ามันมีเรื่อง บอกเหมือนกับว่าใช้
精神が不安定になっただとか。
bias มากๆแล้วก็
だから
เขาเรียกว่าอะไร
もし何かおかしいと。
ขาดจิตเหรอ
はい、ありがとうございます。気をつけます。
สมองเสียฮะ
よし。
เล่นเกมมากสมองเสียแล้วฮะ
ああ、そうだ。今後は敬語もなしな。気楽に行こうぜ。
และอีกอย่างนึงไม่ต้องสุภาพกับฉันมากก็ได้นะ
じゃ。
รีบๆไปทำภารกิจล่ะไป
実験って。
よし。
รู้สึกแปลกจังเลยนะโดนทดลองเนี่ยอยู่ดีก็มีพลังอะไรมาให้เราใช้นะฮะ เอาเราไปทดลองเฉยเลย ต่อไปเขาจะมีแบบว่าใช้พลังกับเป็นทีมเหรอ Auto Lock on with Weapon Attack โอเคคุชิฮิบะคุชิบะ ดูได้ที่ World Map นะครับ World Map กดเครื่องหมายขึ้น ไหนจ้า ไปเลย วาร์ปได้เปล่า วาร์ปได้แจ่มวะ แล้วจะให้เราเข้ามาโหลดหน้าทำไมท่านใจ เกมนี้นี่ถ้าจะให้วาร์ปแต่แรกก็ให้วาร์ปไปเลยดิ <laughs> จะให้มาโหลดหน้าแรก ปวดหัว อะไรเนี่ย โอ้ยลืมจับเวลา เกมนี้เกมกินเวลาจริงเลย เฮ้ย โอ้ทำไม เขตมันดูแปลกๆวะเนี่ย เดินได้ไหมครับไม่อยากวิ่งอ่ะ เดินไงวะ อ้อยอ้อยอ้อยกระตุก มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นที่นี่
全員揃ったな。
เอาล่ะมาถึงแล้วนะ
鳴神隊長、質問よろしいでしょうか。
ขอคำถามหน่อยได้ไหมครับถามคำถามหน่อยนะ
ユイト、そんなかしこまらなくてもいい。
ไม่ต้องไปทางการมากก็ได้นะ
海抜軍は絆を重視するため、
พวกเราเรียกชื่อกันโดยใช้ชื่อหน้านะ
名前で呼び合う慣例がある。
เราจะได้สนิทกันมากขึ้นไงล่ะ
みんな見た目と年齢が釣り合ってないしな。
พวกเราถึงจะดูไม่เหมือนกับอายุก็เถอะนะแต่ว่า
階級だってまあ給料の計算のためについてるようなもんだ。
เราวัดกันตามแรงค์นะฮะเรา
海抜軍が重視するのは強さだけだって覚えておきゃいいのさ。
OSF เนี่ยเขาให้ค่าเฉพาะคนที่แข็งแกร่งเท่านั้นแหละ
渡るは我が隊のオペレーターだ。本部から指示をくれる。
วาตารุเป็น ผู้บัญชาการขอ
俺の超能力なら
งหน่วยนี้นะ
半径500 キロ程度を目安に。
เขามีพลังจิตนะฮะเทพาร์ตี้เขาคุยพลังจิตได้
とはいえ負担が大
อ่านใจได้ด้วย วอตารุเฟรเซอร์ เดี๋ยวให้เราทำอะไร
各班の代表はナギ、
เอาล่ะห
ユイト、
ัวหน้าทีมจะเป็นนางกิยุยโตะ
ツグミとする。
แล้วก็ซุกุมินะ
それぞれ渡るの誘導を受けて
พวกนายต้องทำตามความสั่งของวาตารุแล้วก็ไปยังตำแหน่งท
所定のゴールまで向かえ。途中の怪異は全て討伐を試みろ。
ี่เรากำหนดไว้ตำแหน่งเป้าหมายนั่นเอง
叶わないと判断した場合、逃走を許可するが、
สามารถถอยได้นะถ้าเกิดสู้ไม่ไหวก็ให้ถอยมาก่อน
ゴールにはたどり着けよ。以上だ。
了解。
แล้วต้องไปถึงเป้าหมายของคุณ
じゃあまた後でな。
แล้วเจอกันนะ จ้ะ สวัสดีจ้าฮานาบิจัง support อะไรวะเนี่ย ให้เราทำอะไรไม่ใช่อันนี้ ตอบได้ไหมตอบมีอะไรให้ตอบไหม โอเคไป อุ้ย โกรธอะไรใครมา
カカ、別行動だが何かあったらブレイントークで情報共有してくれよ。
แยกทีมแล้วนะ เราจะคุยกันทางสมอง <laughs> Brain Talk เขาเรียกว่าอะไรใช้สมองคุยกันนะ ว้าวโอ้กระตุก อะไรอะ งง Can't stop กับอะไรไม่เข้าใจหรอกค่อยใช้ดูแล้วกัน สถานะไม่เหรอ นี่เหรอ อ๋อใช้พลังของเพื่อนได้
サスでつながるって
นี่ปะ
痛いし変な感覚だけど、
ไปเลยไป
一緒に戦ってるんだって
อย่าเพิ่งค้างสิ
実感できるよね。
โอ้จะ
油みたいなものをかけてきやがった。
ฟันก่อน
あれを食らうとベットベトになるぞ。
ปล่อยไฟ
もう大炎上だな。
โอ้ยค้างอย่างนี้ไม่ถูกต้อง มันไม่ถูกต้องโว้ย ว่าผมต้องเปลี่ยนระบบสั่นแล้วล่ะ
この調子でいこう。
お、敵が珍しいものを落としたみたいだ。
อ๋อ ใส่ไฟที่ดาบได้นะฮะใส่ไฟ
よし。
มันอาจจะ เกมมันอาจจะช้าเพราะว่าเราตั้งระบบสั่นหรือเปล่า <laughs> ปิดสั่นแป๊บ ปิดสั่นไปก็จบละ ระบบสั่นอยู่ไหนเนี่ย ออกจ้า มาอาจจะดีขึ้นนะฮะ ไอ มียากินนะแต่เรายังไม่ต้องกินหรอกโอ้ ว้าว ขอดับไฟหน่อย
やけどしないでね。
ดับไฟ ดับไฟ
この調子でいこう。
อุ้ย
ありがたくもらっておこう。
โคตรจับสนุกดีครับสนุกดี <laughs> ขอดับไฟ ขอดับไฟเอ้าดับไฟหายขอดับไฟ
やけどしないでね。
ใส่ไฟ หลบ เอ๊ะ status burning อะฮะ ผ่านไม่ทันจะช่างเถอะ
いいぞ、
หลบ
敵は燃えてる。
ป๊าบป๊าบฟันขึ้นสามเหลี่ยม โอ้ยตัวไวแล้วหาแล้ว ปุ้งดับไฟ ดับไฟในใจคุณ วิเงิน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  ดับไฟในใจคุณ
本部の花壇の水やり。
ชิงเฮโด
ああ、それなら俺様がやっておきました。
เรานี่เหมือนกับนินจาเลยโอ้กระตุกอยู่ดีว่ะผมว่า
この間種まいた鉢から新芽が出てたぜ。
ไม่มีส่วนช่วยอะไรเลย ขึ้นนี่ขึ้นนี่ขึ้นนี่ ไอ้พวกลูกกระจอก
かげろう。ナイスリカバリー。
ย่า
でしょう。
ย่า
一家に一台
โอ๊ย
頼れるかげろうくんを
แต่นี่ไม่ถูกต้อง
今後ともよろしく。
ขอดับไฟด้วย
や
เอา มีตัวนึง ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ว
この調子でいこう。
เดี๋ยวเพื่อนไปนู่นละ
やけどしないでね。
ฮานาบิจัง กลับไป หมุนตัวติ้วๆแล้วก็แหวะ รถไปชนมัน อีกตัวหนึ่ง ยัง ทางไหนต่อล่ะ <laughs> งงเลยอันนี้คืออะไรอ่ะมีสัญลักษณ์ให้เราไปต่อได้หรอ เก็บของป่ะ เฮ้ยเก็บของเก็บของ ไหนอะมี